สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เป็นเศษเหล็กนะครับ เหล็กรถโครงมอเตอร์ไซค์ครับ ต้องตัดนะครับ ตัดเป็นสามส่วนนะครับสองส่วนไม่ได้นี่ เพราะว่าถ้าตัดสามส่วนนี่ขายเป็นเหล็กหนา ถ้าไม่ตัดนี่เขาขายเป็นเหล็กรวมครับ กำไรก็บวกขึ้นมาได้หลายบาทอยู่นะครับ ใช้แก๊สตัดครับ แก๊สผม ห้ามใช้ไฟเบอร์ตัดนะครับ อันตรายมาก เพราะว่าผมเคยตัดแล้วครับ ผมก็เลยซื้อแก๊ส เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ผมซื้อมาใหม่ครับ มีมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ มอเตอร์ดีครับ นี่ครับ ช่างไหนสนใจก็มาดูได้ครับ นี่ครับ มีหลายเครื่องครับ ผมซื้อมาเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ เครื่องใหญ่ก็มีครับ อันนี้เครื่องสิบสามโลครับ ใหญ่อยู่ แอล จี สิบสามโล นี่ครับ อันนี้เครื่องประมาณเก้าโลครับ มีฝาปิดด้วย มอเตอร์ยังดีครับ นี่ครับ เครื่องหนึ่ง ใครสนใจก็แวะมาดูได้ครับ สอบถามได้ มีทั้งเครื่องดีไม่ดีครับ แต่เครื่องนี้เมื่อวานนี้มีช่างมาดูอยู่ครับ เพราะว่าเขาก็บอกบอกว่า มอเตอร์ดีครับ ทั้งสองเลย นี่เครื่องนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เขามาวัดดูแล้ว เครื่องนี้ก็เหมือนกันครับ เขาบอกว่าเขา ไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> ตังค์เขายังน้อยอยู่ เขาว่าเขาไปหาตังค์มาซื้อก่อน ผม ผมลงคลิปวิดีโอ YouTube นี่ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็แวะมาสอบถามได้ ขายไม่แพงครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับ เอาไปซ่อมเป็นของมือสองครับ ขายได้ ของมือสองนี่ ถ้าซ่อมขายนี่ผมว่าก็ น่าจะมี คนซื้อเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าของใหม่ก็แพงครับ ทางหนึ่งก็ตกหลายพันอยู่นะครับ ใหญ่ๆเนี่ยก็ ตกเป็นหมื่นครับ เครื่องซักผ้านี่จำเป็นต้องใช้ครับ มีทุกบ้านขาดไม่ได้ครับ นี่เป็นตู้เย็นครับ ตู้เย็นสองประตู